สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ในเรื่องราวเดิมๆนะครับ ก็คือหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์เลาะมาดัง นี้เลยนะครับ สถานีรถไฟสามเสนแต่ก่อนคึกคักมากเลยทีเดียว แต่ตอนนี้ก็ตามสภาพเลยครับ เงียบเหงาซบเซานะครับ ตรงนี้ก็ มีร้านค้าที่เปิดอยู่ก็ 2 ร้านถึง 3 ร้านนี่แหละนะฮะนอกนั้นก็ปิด ก็จะมี ร้านสะดวกซื้อ ยังเปิดอยู่ทั่วไป นอกนั้น ก็ เงียบนะครับตรงนี้ ซึ่งตรงนี้สถานีรถไฟสามเสนนี่แอดมินเคยมาใช้บริการอยู่นะตอนนั้นจะค่อนข้างจะคึกคักเลยแหละนะครับ หลังๆมาอันนี้ไม่แน่ใจว่าสาเหตุอะไรนะฮะ ก็เงียบไปเลยนะฮะตอนนี้ อันนี้ก็ เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้สตาร์ทมาหลังจากเริ่มสตาร์ทนะฮะ ตรงนั้นเลยป้ายทางด้านขวามือเนี่ย รถไฟสามเสนนะฮะสถานีรถไฟสามเสนก็ตรงมาเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นถนนเทิดดำรินะครับ ก็ ที่จะผ่านนะครับ ถนนเทิดดำริก็จะมีหน่วยงานทางทหารทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโรงเรียนหรือว่าอะไรก็ตามก็จะเป็น พวกแฟลตพวกที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นของทหารซะเป็นส่วนใหญ่นะครับในด้านฝั่งซ้ายแล้วก็จะมี ซอยที่มีชื่อเสียงฮะระนอง1ซอยระนอง2เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ในเรื่องของทหารเนี่ย ยศสูงๆเขาก็จะมาอาศัยกันอยู่ตรงนี้ มีบ้านพักมีอะไรอยู่ตรงนี้แหละนะครับ รวมถึงแฟลต ทหารชั้นผู้น้อยนะจะเรียกว่าชั้นผู้น้อยก็มี เยอะหลายตึกเลยทีเดียวนะครับ แอดเนี่ยระนองนะอันนี้ทะลุไปถนนพระราม5นะครับ ตรงนี้รถติดนิดนึง ก็หลังจากนั้นก็ รับชมกันต่อนะครับ ย่านนี้ก็จะเป็นย่านทหารนะครับ ตรงนี้ก็ซอยระนอง1ระนอง2นี่ก็จะเป็นแหล่ง ที่พำนักพักพิง หรือว่าที่อยู่อาศัยของ ข้าราชการทหารนะครับ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็คือยังอยู่บนถนนเทิดดำริ ถนนเทิดดำริถ้าตรงไปก็สถานีรถไฟ ขนาดใหญ่นะฮะ สถานีรถไฟกลางบางซื่อนะฮะเป็นสถานีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศแหละนะครับ ตรงนั้น ก็ถ้าหากว่าจะเลี้ยวไปทางด้านขวามือก็เป็นปฏิพัฒน์สะพานควายนะฮะแต่ว่าคลิปนี้แอดมินก็จะเลี้ยวทางด้านซ้ายมือเพื่อที่จะ ไปทางด้าน บางโพนะครับนี่ตรงนี้ยังไม่ถึงนะตรงนี้ก็ จะ ขอทางนะฮะเลี้ยวทางด้านซ้ายมือเพื่อที่จะ ไปทางถนนทหารเกียรติกายแล้วก็บางโพ จุดสุดท้ายฮะตรงนี้ขอทางได้แล้วเรียบร้อยก็มาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวขวามาพอดีรถติด รถไฟเขียวพอดีก็ ผ่านสะดวกนะฮะนี่ฮะที่ตรงไปเมื่อสักครู่เนี่ยสถานีกลางบางซื่อ ถ้าเลี้ยวไปทางขวามือเนี่ยก็ ปฏิพัฒน์สะพานควายนะครับ อันนี้ก็มาด้านตรงนี้ก็ยังเป็นแหล่งนะครับเป็น ทหารนะครับเป็นหน่วยงานราชการทางทหาร หน่วยนั่นหน่วยนี่แหละนะครับ ตรงนั้น แต่ตรงนี้เป็นถนนปฏิพัฒน์ต้นๆนะฮะต้นๆถนนนะตรงนี้แอดมินก็มาจนถึงตรงนี้เขาเรียกสะพานแดงนะครับด้านหน้า ไม่แน่ใจว่ารถติดหรือเปล่า ถ้าติดก็จะ ตัดออกส่วนที่รอนานๆนะ รถติดนะครับตรงนี้ไฟแดงก็ ตัดออกก็ ข้ามแยก เนี่ยสะพานแดง สะพานแดงถ้าด้านหน้าคือถนนทหารถ้าเลี้ยวขวาก็ ไปทางเตาปูนนะครับเลี้ยวซ้ายก็นั่นแหละพระราม5โอเคครับตรงนี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับก็เป็นในเรื่องของ หน่วยงานทางราชการทหารเหมือนเดิมนะครับตรงนี้มีทั้งโรงเรียน แล้วก็อื่นๆนะครับตรงนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะ ผ่านมาเรื่อยๆตรงนี้จะเป็นที่นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญและยิ่งใหญ่ก็คือจะมีรถ ใต้ดินนะครับสีม่วงนี้จะโผล่ขึ้นมาเนี่ยกำลังก่อสร้างกันอยู่ นะฮะก็คืบหน้าไปค่อนข้างที่จะเยอะแหละนะถนนทหารตรงนี้แหละนะครับจะไกลนิดนึงนะครับสถานีตรงนี้เพราะว่าจะทำอุโมงค์ไป ทะลุจนถึงนู่นเลยนะครับ รัฐสภาตรงถนนสามเสนนะครับตรงนี้ ก็รอชมกันแล้วก็รอชมรอใช้กันว่าจะ เป็นยังไงนะครับตรงนี้ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็คือ จะเป็นนะครับแยกเกียรติกาย นะฮะตรงนี้ ไม่แน่ใจว่ารถติดหรือเปล่าถ้ารถติดก็จะตัดส่วนที่ติดออกก็จะ ต้องวิ่งไปเลยนะครับตรงนี้ถ้าตรงไปก็ที่จะเป็น ก่อสร้างสะพานด้วยนะตรงนี้นะฮะ แยกเกียรติกายเลี้ยวขวาอันนี้รถไม่ติด ตรงนี้ดีนะครับตรงนี้ก็เข้าสู่ ย่านบางโพนะครับ เริ่มนิดนึงนะครับสะพานเกียรติกายนู่นเลยบางอ้อนู่นแหละนะครับสะพานข้ามเจ้าพระยากำลังก่อสร้างกันถ้าเลี้ยวซ้ายก็นั่นแหละถนนสามเสนสถานีรัฐสภานะครับอันนี้ก็ เดินทางมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะเข้าสู่ย่านบางโพแหละนะครับตรงนี้ ก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะฮะในเรื่องของตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับค่อนข้างที่จะเงียบเหงาซบเซาที่ตรงนี้ก็ จะเป็นแหล่งคอนโด อพาร์ตเมนต์เป็นหลักนะครับตรงนี้ ในเรื่องห้องแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูแหละทั้งสองฝากฝั่งปิดสนิทเลยนะครับน้อยๆถึงจะมีร้านเปิด เพราะว่า ตรงนี้จะเป็นแนวของรถไฟทั้งสองสายใกล้กันนะครับ สายสีน้ำเงินเนี่ยด้านหน้าเนี่ย ก็ อีกสายหนึ่งก็อีกฝั่งทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็นสาย สีม่วงนะครับ ฉะนั้นก็ ตึกแถวเรื่องอาคารพาณิชย์ก็จะไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วเขาก็จะทุบแล้วก็ทำเป็นคอนโดกันเยอะเลยนะฮะก็ตามนั้นแหละฮะตามที่ได้ดูนะ ก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเลยที่เปิด นี่ฮะ ก็ คอนโดก็สร้างกันเยอะอยู่เหมือนกันฮะก็ยังเสร็จก็ยังไม่เสร็จก็มีครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ สถานีรถไฟสามเสนสิ้นสุดบางโพขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ